สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ sale Best นะครับ เดี๋ยววันนี้ ปาเจโร่ สปอร์ต Gt-Plus สีขาวคันนี้นะครับ ราคา
นั้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้มีแคมเปญตกแต่งนะครับประจำเดือนกันยายนวันนี้พี่แดงนะครับจากมุกดาหารนะครับเลือกตกแต่งอะไรพิเศษแล้ววันนี้ทั้งหมดนะฮะพี่แดงได้อะไรตกแต่งฟรีๆไปบ้างนะครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับแคมเปญเดือนกันยายนนะฮะได้อะไรบ้างก็อย่างแรกเลยครับอย่างที่เราทราบกันครับรุ่น Plus นะครับ
ปกติแล้วโลโก้ด้านหน้ากระจังหน้าและคิ้วด้านหน้านะครับ
ครับจะเป็นสีโครเมียมกับสีบรอนซ์เงินนะครับวันนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่ให้ครับให้เป็นสีดำเงานะครับตรงส่วนดำเงามีสองจุดตรงนี้ก็คือกระจังหน้าและคิ้วด้านหน้าไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะโลโก้ที่ติดตั้งนะฮะตัวนี้นะฮะเราเอาของในรุ่น Elite Edition นะครับมาติดตั้งให้เลยนะฮะเบิกของแท้ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเราแถมของแถมให้กับคุณลูกค้าแล้ว แล้วเราจะเอาของที่ไม่ดีมาติดตั้งกับให้กับคุณลูกค้า
เราจัดของแท้ให้เลยพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ต Rider-M ด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบ วี สอง
วันนี้ครับคุณลูกค้าครับพี่แดงครับบอกว่าอยากได้รอๆทีเดียวจบให้เบสจัดส่งให้หน่อยก็
เป็นแบบไหนก็วันนี้เลยจัดไปเลยนะครับโลโก้แท้กระจังหน้าคิ้วโครเมียมด้านหน้านะครับทำเป็นสีดำนะครับชุดแต่งสปอร์ต Rider-M พร้อมกับครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาด้วยนะครับอันนี้จัดให้ครบเลยแล้วก็เพิ่มสาระให้นะครับอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะที่ทำให้ Pajero Sport ในรุ่น Plus เนี่ยตอนนี้ยอดขายดีมากๆเลยนะครับก็คือตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับ สองพันสี่ร้อยซีซีนะฮะตัวนี้ฝาสูบนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยเลยก็คือว่าเวลาเครื่องยนต์มันทำงานด้วยความร้อนสูงๆเนี่ยมันจะระบายความร้อนได้ดีขึ้นช่วยให้เวลาเราเดินทางไกลนะครับรถคันนี้ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับแล้วอยากจะบอกว่าไอ้เครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซลเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเนี่ยเราติดตั้งให้กับทุกรุ่นใน Pajero Sport เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่น Plus Premium Elite ขับสอง Elite ขับสี่นะครับวันนี้คุณออกรถรุ่นนี้รุ่นเดียวคุณได้สเปคเดียวกันหมดเลยจัดไปคุ้มๆเลยครับคันนี้ล้านสามเก้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วเราไปดูด้านข้างดีกว่านะครับนอกจากว่ารถที่มันมีคุณภาพสูงๆแล้วประหยัดน้ำมันแล้วนะฮะแล้วด้านข้างนะครับมีอะไรเป็นงานพ่นสีให้กับพี่แดงอีกนะครับที่ว่าตัดสินใจจากมุกดาหารเลยเพื่อมารับรถกันนะฮะมาดูกันดีกว่าครับ โอเคครับเรามาอยู่กับด้านข้างต่อเลยนะฮะบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าใครชื่นชอบรถสีขาวแต่อยากโดดเด่นนะฮะในการตกแต่งนะครับอยากขับออกไปไม่เหมือนใครวันนี้เรามาดูแนวทางการตกแต่งรุ่นพาสสีขาวคันนี้กันนะครับสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็น
หลังคาราวหลังคาครึ่งคันหูกระจก ขอบกระจกพ่นไปถึงแถวสามเลยนะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ
นี้ที่เป็นสีดำบอกเลยนะครับเราทำการขัดและพ่นสีให้ใหม่นะครับไปเป็นสีดำเงานะครับและพร้อมกับรับประกันต่อเนื่องด้วยนะฮะถ้าใครอยากแต่งรถ สวยๆ ออกมาทีเดียวจบ ไม่ต้องคอยตามแก้งานที่หลังนะครับ อยากใช้ไปยาวๆนะครับห้าปี สิบ ปี ตามอายุการใช้งานของรถนะฮะแนะนำเป็นงานพ่นสีเลย เพราะอะไร เพราะว่าเบสนะครับใช้ศูนย์สีนะฮะที่ได้มาตรฐานโดยตรงจากมิซูและสีที่เรามาพ่นเนี่ยเราไม่ได้เอาเบิกจากสีข้างนอกมานะฮะเราเบิกสีโดยตรงเลยนะฮะจากมิตซูบิชิมอเตอร์มาทำการขัดและพ่นให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดยากๆเช่นตรงขอบกระจก ปกติแล้วมันเป็นโครเมียมใช่ไหมครับวันนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่ วันนี้คันนี้เลยออกมา two-tone นะฮะโดดเด่นมากเลยในรุ่นพาร์ทจากปกติที่เราเคยเห็นกันนะครับแนวทางการตกแต่งก็จะประมาณนี้เลยด้านข้างนะครับ
จะมีกันสาดข้างนะครับของแท้นะครับ แล้วก็กันรอยนะครับ มือจับเคฟล่าของแท้นะครับ
เหตุผลที่ติดตั้งของแท้เพราะว่าเผื่ออนาคตนะครับถ้ามันหลุดมันลอกมันร่อนนะฮะตัวนี้นะครับจะไม่ไปดึงตัวถังรถหลุดออกมาด้วย สีคุณยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับจะไม่ทำลายตัวถังและสีรถของคุณด้วยนะฮะเราดูแลไม่ไม่ใช่แค่ตอนที่คุณจะออกรถนะฮะหลังจากรับรถไปสินค้าที่เราติดตั้งให้จะไม่ทำลายตัวถังรถของคุณแน่นอนนะฮะรวมถึงคันนี้โดดเด่นมากคิ้วล้อและกาบข้างนะครับเราติดชุด combo set เลยชุดใหญ่ให้เลยชุดใหญ่ของเรามีอะไรก็คือสเกิร์ตหน้าหลังคิ้วล้อและกาบข้างเราไม่ได้แค่ติดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังและจบนะเราติดให้ครบชุดเลยแต่ที่เหลือถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบยังไงลูกค้าชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถเลือกได้ว่ากาบข้างพี่ไม่ชอบคิ้วหน้าพี่ไม่ชอบคิ้วล้อพี่ไม่ชอบสามารถตัดออกเป็นอย่างอื่นได้เช่นกันนะฮะแล้วก็ล้อปกติแล้วล้อของรุ่นนี้นะฮะจะเป็นขอบสิบแปดอยู่แล้วในรุ่นพัทเราจะรู้กันอยู่แล้วพัทกับพรีเมียมเป็นล้อขอบสิบแปดแต่สีปกติจะเป็น two-tone วันนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่ให้นะครับล้อจาก two-tone เป็นดำเงาเหมือนในรุ่น Elite Edition เลยถ้าใครมองจากด้านมองผ่านๆนะฮะไม่สังเกตนะครับบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้คือ Elite Edition ดีๆนี่เองนะครับที่เอามาแต่งหน้าทาปากเพิ่มเติมนะครับแต่ที่ไหนได้คือรุ่น Plus นะฮะที่ว่ามาจากขาวล้วนๆวันนี้เราตกแต่งขาว two-tone ให้เบ็ดเสร็จเสร็จสรรพที่นี่ที่เดียวเลยครับอ่านี่ด้านข้างก็ออกมาหล่อๆแบบนี้เลยที่เหลือเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับว่าพี่แดงทำไมต้องเดินทางมาจากมุกดาหารเลยเพื่อมารับรถในการตกแต่งหล่อๆแบบนี้กันครับ อ่ะมาอยู่ต่อกันที่ด้านหลังนะฮะด้านหลังคันนี้เราจัดชุด combo set ชุด combo set มีอะไร
กรอบสปอยเลอร์ครับปกติแล้วเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่ให้นะครับเป็นสีดำเงาเลยมาพร้อมกับครับข้อมือเปิดแบบมีไฟครับตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนถอดของเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบที่มีไฟเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ
เพิ่มความส่องสว่างให้เวลาใครตามมาข้างหลังจะได้มองเห็นรถเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ combo set ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะ combo set วันนี้เรามีติดตั้งเพิ่มเติมใน combo set ก็คือนี่เลยครับถาดท้ายนะฮะแล้วก็คิ้วมือเปิดอันเก่าเราเอาออกให้นะครับพร้อมกับกันรอยฝาท้ายด้วยใครเป็นที่
ใครเป็นสายขนของนะครับแล้วกลัวว่าของที่มันจะหนักจะหล่นใส่นะฮะตัวถังรถนะครับตัวนี้วันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเพราะเราติดตั้ง safety กันรอยฝาท้ายแล้วนะครับบอกแล้วนะฮะว่าของเรานะครับไม่ใช่แค่ตกแต่งให้มันสวยอย่างเดียวนะครับต้องดูแลรักษารถให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับติดตั้งรอแล้วต้องมีประโยชน์ด้วยครับ
และอย่างสุดท้ายวันนี้ที่พี่แดงเลือกนะครับก็คือชุดแต่งสปอร์ต Rider-M นะครับวันนี้เลือกเป็นแบบ
แบบท่อเหลี่ยมนะครับก็บอกเลยว่าณตอนนี้ท่อเหลี่ยมนี้มาแรงที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น สีดำตัดขอบสีแดงนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งสปอร์ต Rider-M ด้านหลังแบบท่อเหลี่ยมนะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานพ่นสีงานชุดแต่งรอบคันงานติดตั้งโลโก้กันสาดของแท้นะครับบอกก่อนนะว่าแคมเปญเดือนกันยายนณวันนี้เราแถมให้กับพี่แดงนะฮะหรือพี่ๆที่สนใจอยู่นะครับ
ฟรีไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับและการที่เราฟรีแบบนี้นะครับเราไม่ได้บวกราคารถเพิ่มนะครับ
เราไม่ได้บวกดอกเบี้ยเพิ่มและเราก็ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มด้วยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่างานตกแต่งนะครับเป็นงานพ่นสีของแต่งแท้นะครับและชุดแต่งงานนอกของแท้รับประกันเช่นกันนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นที่พี่แดงได้ไปว่าวันนี้ก็คือแคมเปญฟรีของเหลวห้าปีด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกไส้กรองนะครับสามารถเข้าศูนย์ไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยวันนี้ลูกค้าอยู่มุกดาหารสามารถวิ่งเข้าศูนย์มุกดาหารได้เลยนะครับไปเที่ยวที่เชียงใหม่ก็สามารถเข้าศูนย์เชียงใหม่ได้เลยฟรีตลอดอายุเวลาห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะฮะและอย่างสุดท้ายที่ยังคงรับประกันให้อยู่นะครับว่ารถคันนี้นะฮะเราไม่ได้เอารถเก่ารถคาสต็อกรถ test drive มาหลอกขายแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถเบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ส่งมอบกับลูกค้าเลยนะครับบางทีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยแถมขนาดนี้เอารถเก่ารถ test drive มาขายหรือเปล่าไม่ใช่นะ
คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงจริงๆเบิกจากโรงงานจริงๆมาขายให้กับพี่แดงนะครับ
วันนี้คลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับแนวทางในการตกแต่งสีขาวหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยที่ดูสีขาวคันนี้อยู่นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.